ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจ ของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง หรือว่ามาสร้างผู้รู้หรือว่าเจริญสติ ให้มีให้เกิดขึ้น แล้วก็ให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสีย อย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้ง พยายามแสวงหาเราให้เจอ หาใจของเรานั่นแหละ แต่เวลานี้ใจของเรายังเกิด ยังคิดยังปรุงยังแต่งยังหลงยังยึด สารพัดอย่างแต่เราก็ว่าเราไม่หลง เพราะว่าเรายัง แยกไม่ได้เจริญสติเอาสติปัญญาไปใช้การใช้งานไม่ได้ เราพยายาม ศึกษาชีวิตของเราขณะที่ยังมีกำลังอยู่ พยายามสร้างอานิสงส์สร้างบุญสร้างตบะบารมี ให้มีให้เกิดขึ้น แต่ละวันแต่ละวัน ความขยันหมั่นเพียรของเรามี ความรับผิดชอบของเรามีความเสียสละของเรามีความอดทนอดกลั้น ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความแข็งกร้าวแข็งกระด้าง เราก็รู้จักขัดเกลารู้จักละ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเกิดขึ้นที่ใจ เกิดขึ้นที่กาย เราพยายามหมั่นวิเคราะห์ ตัวเราวิเคราะห์ใจของเรา อะไรคือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมา คำว่าปัจจุบันธรรม ความรู้ตัว รู้ตัวคือรู้กาย รู้ลมหายใจเข้าออกในขณะทุกขณะลมหายใจเข้าออกอันนี้เขาเรียกว่ารู้กาย รู้กายลึกลงไปส่วนการเกิดการดับของใจ หรือว่าความคิดของเราเกิดเกิดดับดับตั้งแต่เช้ามาเขาเกิดสักกี่เที่ยว มีความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจของเราสักกี่ครั้ง อะไรคือตัวใจที่แท้จริง อะไรคืออาการของใจซึ่งเรียกว่าอาการของขันธ์ห้า ทำไมใจของเราถึงไปหลงไปรวมเป็นเนื้อเดียวแล้วก็ไปด้วยกัน เราต้องมาเจริญผู้รู้หรือว่ามาสร้างผู้รู้ที่หลวงพ่อย้ำอยู่ทุกวันนี้แหละคือการเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่พอรู้ตัวปุ๊บรู้สัมผัสของลมหายใจเข้า หายใจออกเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าหายใจออกพวกเราก็ยังดูกันไม่ชำนาญ นานๆทีถึงจะรู้ทีถึงจะดูที นั่นแหละเขาเรียกว่าทิ้งปัจจุบัน ปัจจุบันคือทุกขณะลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ช่วงฝึกสนใจสังเกตใหม่ๆทั้งอึดอัดทั้งหายใจไม่คล่องสารพัดอย่าง เดี๋ยวก็คิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้สารพัดอย่าง เราก็ต้องมาสร้างผู้รู้ให้เข้มแข็ง แล้วก็ไปอบรมใจของตัวเรา จนกว่าจะสังเกตการเกิดการดับการเคลื่อนเข้าไปรวมกัน จนใจคลายออกจากขันธ์ห้านั่นแหละท่านถึงเรียกว่า แยกรูปแยกนาม เรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก ถ้าใจคลายออกเมื่อไหร่ความเห็นถูกก็เปิดทางให้ แต่เวลานี้เราก็เห็นถูกอยู่แต่เป็นการเห็นถูกอยู่ในระดับหนึ่งระดับของสมมุติคือใจยังเกิดยังหลงในส่วนลึกๆใจยังเกิดยังหลงอยู่ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่รู้ไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่เห็นไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่เข้าใจ รู้ไม่ทันเราก็รู้จักหยุดรู้จักควบคุมรู้จักวิเคราะห์ทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ลมหายใจเข้าหายใจออกจะลุกจะก้าวจะเดิน จะเข้าห้องส้วมห้องน้ำใจยังปกติคำว่าปกติเป็นอย่างไร การก่อตัวอาการเริ่มเกิดเป็นอย่างไร เหตุจากภายนอกทำให้เกิดหรือเกิดจากภายใน กายทวาร ทำหน้าที่อย่างไร อะไรคือรูปอะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม การเกิดการดับหลักของอริยสัจความจริงอันประเสริฐเป็นอย่างไร ที่พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบแล้วก็มาเปิดเผย จำแนกแจกแจงชี้แนะวิธีการแนวทางให้กับทุกคน เป็นสมบัติของทุกคน มีกันทุกคนแต่พวกเราเอากิเลสมาปกปิดดวงใจของเราเอาไว้เสียแล้ว เราต้องมาขัดเกลากิเลส ความอยากความทะเยอทะยานอยากทั้งอยากทั้งไม่อยากนั่นแหละ ทั้งเกิดทั้งไม่เกิด ทั้ง ผลักไสทั้งดึงเข้ามาเพราะว่าใจของเรายังคลายไม่ได้ใจของเราอยู่ในความเป็นกลางไม่ได้ เราจะแสวงหาตัวเรา มันก็ต้องเน้นลงอยู่ที่กายของเราฝึกกายของเรา ฝึกความขยันหมั่นเพียร บุคคลที่จะเข้าถึง ความดับทุกข์ความหลุดพ้นได้ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศ มีความเสียสละเป็นเลิศมีความขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศ ละความเกียจคร้านสร้างความขยัน ละความเกียจคร้านถ้าให้ความเกียจคร้านเข้าครอบงำ จากหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนเป็นดินพอกหางหมู เราก็พยายามขัดเกลาใจเกิดกิเลสเราก็พยายามขัดเกลากิเลสให้ใจของเราเบาบางจากกิเลส การพูดง่ายการลงมือการกระทำ อันนี้มันยากเราก็ต้องพยายาม แต่ก็ไม่เหลือวิสัยล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ แต่ละวันแต่ละวัน จนกระทั่งทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออกนี่แหละท่านถึงเรียกว่าปัจจุบันธรรม กิเลสมันก็ขัดเกลาเอาออกได้ยาก เขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน วิญญาณหรือว่าใจของเราการเกิด ความเกิดนั่นแหละคือความหลงอันละเอียดที่สุด ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดหลงอัตตาตัวตนหลงขันธ์ห้าหลงท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารให้รอบรู้ในดวงวิญญาณให้รอบรู้ในกายของเราถ้าเราไม่แก้ไขเราไม่มีใครจะแก้ไขเราได้หรอกนอกจากตัวของเราเองจะไปฝึกหัดปฏิบัติที่โน่นที่นี่ ถ้าปฏิบัติไม่ถูกที่ถูกทาง ถ้าการขัดเกลากิเลสไม่มีการละกิเลสไม่มีมันก็เหมือนเดิม แต่ละวันแต่ละวันเราต้องหัดสังเกต ก่อนที่จะพูดก่อนที่จะคิดก่อนที่จะลงมือ เราต้องดูที่ต้นเหตุต้นเหตุของความคิดซึ่งเป็นนามธรรมเขาเกิดเป็นยังไงเขา รวมกันได้ยังไงต้นเหตุของรูปธรรมคือส่วนที่เรามองด้วยตาเนื้อส่วนที่มองด้วยตาปัญญาเราก็ต้องจำแนกแจกแจงออกให้รู้ไม่ใช่ว่าจะไปพึ่ง เฉพาะสิ่งภายนอกอย่างเดียวสิ่งภายนอกก็พึ่งได้อยู่ในระดับหนึ่ง ในระดับความสะดวกสบายของกาย ส่วนทางด้านจิตใจ เราก็ต้องเจริญสติเข้าไปอบรมเข้าไปชี้เหตุชี้ผลอยู่ตลอดเวลาจนใจมองเห็นความเป็นจริงการเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เอาหรอก การเป็นทาสกิเลสอันนี้ความโลภความโกรธความทะเยอทะยานอยาก เขาก็ไม่เอาทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนลงที่หลักของไตรลักษณ์ หลักของอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นมายาทั้งนั้น เราก็ต้องพยายามรู้ด้วยปัญญาแก้ไขด้วยปัญญาอยู่ด้วยปัญญา ยืนเดินนั่งนอนก็ให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ ถ้าเราสอนเราไม่ได้อย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนนอกจากตัวของเราคนฉลาด เขาฟังนิดเดียวรู้นิดเดียวการเจริญสติเป็นอย่างนี้ การละกิเลสเป็นอย่างนี้ การอบรมใจอันนี้คือใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างนี้ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างนี้สติพลั้งเผลอเป็นอย่างนี้ เราจะเริ่มยังไงกายวิเวกใจวิเวก ทุกอิริยาบถมันพร่ำสอนตัวเราแก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลาทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นจนกระทั่งถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้ แม้แต่การจะขบจะฉันการจะรับประทานข้าวปลาอาหาร เราจำแนกแจกแจงได้แล้วหรือยังว่าความอยากเป็นอย่างไรความหิวเป็นอย่างไร ความแยกความอยากความหิวออกจากกัน ก่อนที่จะรับประทานสติปัญญาเข้าไปวิเคราะห์พิจารณานั่นแหละที่ท่านเรียกว่าปฏิสังขายโยทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้น อันนี้สมมุติอันนี้วิมุตติอันนี้โลกธรรม โลกธรรมแปดเขาก็เป็นอยู่อย่างนี้การดำเนินตามแนวทางอริยมรรคสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกเริ่มต้นในข้อแรกเป็นอย่างนี้ การขัดเกลากิเลสกิเลสของเราเบาบางลงได้เท่าไหร่ตัวไหนยังเหลืออยู่ตัวไหนยังไม่เหลือตัวไหนยังเกิดอยู่เราก็พยายามแก้ไข แต่ไม่ค่อยจะสนใจกันเพียงแค่การเจริญสตินี้ก็ยังยาก จะไปเอาธรรมขั้นสูงมันจะไปเอาได้ยังไง เพียงแค่การรักษา สร้างให้มีให้เกิดขึ้นก็ยังลำบากอยู่ จะไปเอาตั้งแต่ธรรมแต่การลงมือการกระทำการเจริญสติยังไม่รู้จักเอาสติปัญญาไปใช้ไม่รู้จักเอาสติปัญญาไปอบรมใจของเราจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้จนไม่มีอะไรเหลือที่จะให้เราได้แก้ไขนั่นแหละถึงจะนั่งดูรู้อยู่ รักษากายไปสร้างประโยชน์ไปให้เกิดประโยชน์มากมาย ก็พยายามเอาชีวิตของคนเรา ในเมื่อได้เกิดมาแล้วทุกคนก็ปรารถนาหาทางดับทุกข์เพื่อที่จะ ให้ถึงจุดหมายปลายทางกันก็อย่าไป ปล่อยปละละเลยให้มีความขยันหมั่นเพียรกัน แต่ละวันแต่ละวันทุกขณะลมหายใจเข้าออกนั่นแหละจนเป็นอัตโนมัติ ก็หลวงพ่อก็ขอขอบใจขอบคุณทุกคน ขอบใจเหล่ามนุษย์ที่มีกายเนื้อ ขอบใจเหล่าเทวดาที่มีกายทิพย์ ที่มาช่วยอนุเคราะห์สถานที่แห่งนี้แล้วก็มาช่วยอนุเคราะห์ช่วยหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อก็อาศัยอานิสงส์บุญของเราผู้มีบุญ จากน้อยๆไปหามากๆหลวงพ่อก็เป็นแค่เพียงสะพานเป็นแค่เพียง สะพานทางผ่านพาธรรมให้กับทุกคนได้สร้างอานิสงส์ตรงนี้เอาละวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอา